สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ลูกค้าทุกท่านมาชมบรรยากาศในบ่อดินนะครับเนาะ วันนี้ก็โคมัตสุ 200 ตักนะครับ รถก็เยอะพอสมควรนะวันนี้นะครับเนาะ ดินของเรานี่เป็นดินซีแลกนะครับ เป็นดินถมชนิดที่ดีมากเลยครับ เป็นดินสำหรับที่ถมสร้างบ้าน ถมสระ ถมร่องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่งานเล็กหลายๆไร่ หรือว่า 1 ไร่ 2 งานอะไรคือรับหมดนะครับเนาะ ผมได้หมด ไม่ว่างานใหญ่งานเล็ก ทีมงานผมไม่เกี่ยงเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศในบ่อดินวันนี้นะครับเนาะ ร้อนมากเลยครับ วันนี้ร้อนจัดเลยครับ สนใจถมที่ดินสอบถามได้ 093 039 3550 เสี่ยบอลครับผม ปฤษฎางค์การโยธา ประเมินหน้างานฟรีนะครับ ประเมินหน้างานฟรีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ประเมินหน้างานฟรี ไม่ว่าจะในพื้นที่จังหวัดลำพูนหรือเชียงใหม่หรือจังหวัดแพร่น่าน แปดจังหวัดภาคเหนือครับผม สอบถามติดต่อได้หมดเลยครับเนาะ สวัสดีครับผม